สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าพบกับเราสองคนนะครับในรายการอะไรก็รู้นะครับ
ครับ อ่าฮะ
อ่าวันนี้เรา จะมาคุยเรื่อง
ทำมาหลายอีเรา ทำมาเดินมาหลาย อี พี แล้ว
เออใช่เราทำมาหลาย อี พี แล้วคอน
อืม
คอนเซปต์เราก็ถือว่า มีความชัดเจนนะเอาเรื่องใกล้ตัวมาเล่าให้ฟังอย่างสนุกสนานอย่างเงี้ยเราก็ทำมาแล้วก็มีเพื่อนมีอะไรก็เข้ามาถามว่าเออหลายคนก็บอกว่าเนื้อหาของรายการดีอะไรเงี้ย
ใช่ ตัว ก็ตอนหลังไมค์ก็ มีการ ก็มีเป็นกำลังใจให้เรา
ใช่
ก็
แต่ก็มีคนถามมาเหมือนกันว่าเนี่ยเราทำมาหลาย อี พี เนี่ย
<laughs> มีแต่
เรามีรายได้เท่าไหร่แล้ว
<laughs> ต้องมีมีแต่อะไรมีแต่อะไรออกครับไม่มีอะไรเข้าครับ ทำเพราะอยากทำแล้วก็แต่เชื่อว่า
อืม
ในระยะยาวมันคงคือทำอะไรแล้วมันไม่ใช่ว่าปุบปับจะเกิดถามว่า อ่าอย่างเราทำรายการเนี่ยก็คือเราอยากมีพื้นที่ที่จะได้มาพูดมาอะไรด้วยแล้วก็โอเคแหละ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ว่าเดี๋ยวต่อไปคงมีเกิดรายได้ขึ้นมาแต่
อืม
แล้วเราจะมาพูดทำไมครับ
อ่าฮะเนี่ยผมสงสัยไงมันไม่ใช่แค่ผมหรอกหลายหลายคนที่เขา สนใจเรื่องการเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยเขาก็มาถามถามผมว่าเออเนี่ยทำแล้วมันรายได้มันจะเกิดยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เออแล้วจะเกิดเมื่อไหร่แล้วเขา ยูทูบ จ่ายยังไงอะไรเงี้ยคือผมผมก็ไม่ไม่เคยศึกษานะอันเนี้ยแต่
อืม
ก็เออก็เลยมาถามเน่ง
คือนี่มันรายการอะไรก็รู้ครับเราเรารู้ครับเพราะว่าเราทำก็ช่องช่องของเราที่เราที่เราดูเราของเราตอนนี้เนี่ย
ก็ อะไรก็รู้ ครับ อืม
มันยังทำรายได้ไม่ได้หรอก
อืม
แต่ว่าเรา ทำอีกช่องหนึ่งเอาไว้ครับชื่อว่า
เออชื่อขลังอาถรรพ์
ขลังอาถรรพ์เดี๋ยวก็ไปคลิกเอามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความลี้ลับแต่เราก็พยายามแหละเราไม่ใช่ว่าจะไปนำเสนอในการงมงายซะทีเดียวเราก็จะค่อยๆปรับเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆ
เออ ครับ ครับ
ปรับรูปแบบให้มันดูสอดไอ อ่าเรียกว่าสร้างสรรค์ขึ้น
เออเออ
ทุกวันนี้ก่อนก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรแต่ถามว่า
เออ
ช่องนั้นเราสร้างรายได้ได้ละ
อืม
ทำเราทำมาสองเดือน
ครับ
สองเดือนปุ๊บเรามีตอนนี้เรามีรายได้เข้ามาแล้ว
เอ๊ะแล้วยูทูบ
อาจอาจจะยังไม่สูง
เขามีหลักเกณฑ์ยังไงในการให้ให้รายได้นะ
หลักเกณฑ์สร้างรายได้จาก ยูทูบ ก็คือ
อ๋อ
มีสองข้อ
ครับ
หลักๆเลยครับ คือภายในหนึ่งปี ภายในหนึ่งปีเนาะจะหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์หรือสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือน
เออ อืม
ยี่สิบแปดวันก็ได้ ภายในหนึ่งปี
อืม
คุณต้องมียอดซับ สับตะไคร้ให้เราติดตามอะ
เออ subscribe
หนึ่งพันคน
หนึ่งพันคน
ใช่ตอนนี้ของเราประมาณหกร้อยกว่า
เออ
จะเจ็ดร้อยเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่สับ
อืม ดูเลย
<laughs> ฝากเลยนะครับ
ก็ก็รีบมาสับ
หนึ่งพัน แล้วก็ยอดคนดู สี่พัน ชั่วโมง
สี่พันชั่วโมงอืมก็ดูเยอะนะสี่พันชั่วโมงเนี่ย
เยอะไหม ดูเหมือนสูงเนาะ ดูมันสูงแต่มันไม่ไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ถ้ามีคนดูต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
ดูนะถ้าเราทำ
ครับ
ทำรายการ แปด นาที
อืม
ถ้ามีคนดู หกหมื่น
ครับ
วิวขึ้นไป ก็ตีว่าดูสัก
อ่า
สาม นาที ห้า นาที
ครับ
เฉลี่ยประมาณนั้นประมาณ สาม นาที หกหมื่นวิวปุ๊บเราก็ได้
อืม
สี่พัน ชั่วโมงแล้ว
ครับอย่าง
อันนี้คือ คือช่องขลังอาถรรพ์ที่ที่ทำมา
อย่างใน เอออย่างในช่องขลังอาถรรพ์น่ะมันมันก็มีคอนเทนต์หนึ่งคนก็ดูเป็นแสนวิวนะ
อือฮึ แสนตอนนี้แสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าๆเกือบแสนสอง
โอ้โห
อืมใช่ใช่ก็เป็นคอนเทนต์
นะก็เป็นคอนเทนต์อะไรก็
ก็ไปไปไปคลิกไป search ดูไปกดติดตาม
สนใจลองเข้าไปดูอ่าอ่าอ่า
ก็
เลยบอก
ถามว่าทีนี้ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าเอ้า
ครับ
แล้ว YouTube ให้เงินยังไง
ครับอ่าค่อย
คือเราจะได้เงินจากค่าโฆษณา
อืม
ค่าโฆษณาจากไหนไม่ไม่ใช่ว่า เอาเอาโฆษณาเครื่องดื่มน้ำอัดลมหรืออะไรมาวางต่อหน้าเราเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอ่า อ๋อมาวางเป็นฉาก <laughs> เหมือนช่องช่องวีทีวีเมื่อก่อน
ไอ้อย่างนั้นมันเป็นไอ้งั้น ใช่อันนั้นเป็นผลพลอยได้
อ่าอ่า
สมมติว่า ถ้าช่องเราคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านเรามาวางเนี่ย
ครับ อืมอืม
เราก็จะได้เงินอีกพิเศษอีกแต่ค่าโฆษณานี่ก็หมายว่าเราเปิดดู YouTube
เออ
มันจะมีโฆษณาขึ้นมาให้กดข้ามให้กดอะไร
อยากขายของออนไลน์ให้ลูกค้า สามร้อย ล้านคนบนตลาดค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลก อเมซอน ดอท คอม ไม่ใช่การซื้อมาขายไปแล้วไปแพ็ค
อะไรใช่ไหม
อืม
นั่นแหละ YouTube จะแบ่งให้เรา
อ๋อ
เราจะได้เงินจากตรงนั้นแล้วทีนี้ถามว่า
อืม
แล้วมันต้องกี่วิว
ครับอืม
ถึงจะได้หนึ่งวิวได้กี่บาทนี่มันคือจริงมันไม่
อืม
มันไม่ตายตัว
ครับ
เพราะว่า พอไม่ตายตัวเนี่ย มันก็เลยตอบเป็นอย่างนั้นไม่ได้แต่ว่า
อืม
มันมีประมาณคร่าวๆเท่าที่ผมทำมาเท่าเท่าที่เราทำมาเนี่ย
ครับ อ่า
หนึ่งพันวิว
ครับ
หนึ่งพันบวกลบคือปลายๆเลยแหละหนึ่งพันแตะสองพันหรือจะพูดว่าสองพันก็ได้จะได้ประมาณ
อืม ครับ อืม
ประมาณหนึ่งเหรียญ
หนึ่งเหรียญ
อืม
หนึ่งเหรียญก็สามสิบเท่าไหร่สามสิบบาทอ่าใช่
สามสิบบาท สามสิบนิดๆอืม จะได้ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็ลองไปคูณไปบวกเอาแต่ละคลิปถ้ายาวมันก็มีโฆษณามากขึ้น
อืม ครับ อ๋อ
อ่า หรือคนดูโฆษณาจบ
ครับ
บางทีเราไม่ค่อยดูโฆษณาจบหรอกเรากดเลื่อนตลอดแต่ถ้าดูจบหรือบางบางเป็นบางโฆษณาเป็นโฆษณาแบบสอบถามคนดูไปทำแบบสอบถามเราก็ได้เงินเพิ่มมากขึ้นแต่โดยเฉลี่ยซึ่งช่องขลังอาถรรพ์ที่เราทำเนี่ย
ใช่ แล้วกดเลือกอ่ะข้าม อืม อืม
มาส่วนมากกดเลื่อนพอกดเลื่อนปุ๊บก็ผมว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วแหละ
อืม อ่า
พอต่ำที่สุดก็เอาคิดได้เลยว่าได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยว่าใครล้านวิวได้กี่บาท
อืม
ก็ลองไปคำนวณดู
อ๋อ
ใช่ก็ประมาณนั้น
มันมันก็ใช้หลักเกณฑ์นี้เป็นมาตรฐานเลยใช่ไหมของ ยูทูบ
มันประมาณนั้นแต่ไม่ใช่ไม่เป๊ะเพราะว่า YouTube มันปรับเปลี่ยนตลอดแต่ว่าแต่ว่าเชื่อได้ว่าประมาณนี้เพราะฉะนั้น
ถูกไหมเออ อืม อ๋อ ครับ
แต่ เราถึงเกณฑ์ หนึ่งพัน ซับ แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมง
อืม
ยูทูบ ก็ต้องมาตรวจเราอีก
เออ
ว่าคลิปที่เราทำเนี่ยมันไปละเมิดลิขสิทธิ์
ไปลอกเลียนแบบใครเข้ามา
ใช่ใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้เราตัดอัดคลิป
อืม
<laughs> ถ้ามีเสียงเพลงเปิดเราก็ต้องให้ปิด
อืมใช่บางทีเราเราไม่ได้ตั้งใจหรอกมันมีเสียงเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็พูด่ไปวันนี้อ้าวเสียงเพลงก็มีการตรวจสอบอีก
<laughs> ใช ใช่ อืมก็คลิปไอ้นี่ไง
เออ
เอ่อที่เราไปคุยเรื่อง เอ่อ อาหารป่าในร้านอาหารน่ะ
อาหารป่าเออใช่มีเพลงในร้านไงใช่
แล้วมันมีเพลงโอ้โหเยอะเลย กว่ายุทอัพโหลด ยูทูป หมุนติ้ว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 
อืม
ตรวจสอบลิขสิทธิ์
เขาก็ตรวจสอบละเอียดนะเออ
<laughs> ละเอียดมากก็คิดแต่ว่าสุดท้ายมันเพลงมันคลอเบาๆก็รอดไป่
ใช
มันก็สร้างรายได้ไปได้ทีนี้
อืม
ปุ๊บ ยูทูป ก็มาตรวจ
อืม
พอเรายื่นพอเราครบ หนึ่งพัน ซับได้ สี่พัน ชั่วโมง ยูทูป ก็มาตรวจพอตรวจปุ๊บใช้เวลาแล้วแต่แล้วแต่เนื้อหาเราก็ใช้เวลาปุ๊บพอตรวจเสร็จเขาจะแจ้งมาว่าโอเคเฮ้ยคุณแม่งลอกเขามาเยอะว่ะไม่ให้ผ่านนะคุณไปแก้ก่อนนะเออต้องเราก็ไปลบออกหรืออะไรออก
อืม ครับ อ๋อก็ไม่ผ่านนะ อืมอืม
แต่ถ้าผ่านปุ๊บพอผ่านปุ๊บเราก็จะสร้างสามารถสร้างรายได้ได้พอสร้างรายได้เนี่ย
เออ อืม
ยูทูป ก็จะให้เรา ไปสมัครเขาเรียกว่า เอ่อ เอ่อโปรแกรมโปรแกรมสร้างรายได้ของ
อืม
ยูทูป เขาเรียกว่า AdSense
อ๋อ อ๋อเราต้องไปสมัครอีกที
ใช่ใช่
คือต่อให้ ลง ยูทูป ไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ไปสมัครก็จะไม่เกิดรายได้
อืม แต่ ยูทูป มันบังคับให้สมัครอยู่แล้ว
อ๋อเขาบังคับอยู่แล้วอืม
ใช่พอสมัครปุ๊บ พอสมัครเสร็จปั๊บ อ่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกเพราะเรามีบัญชีใน YouTube อยู่แล้วไงแค่กรอกอะไรอีกนิดนิดหน่อยหน่อย
อืมอืม อ๋อ
พอพอกรอกเสร็จปั๊บ ผ่าน
อืม
ผ่านปุ๊บทีนี้เราจะได้เงินตอนไหน เรายังไม่ได้เงินจนกว่ากระทั่งจะครบสิบเหรียญ
อ๋อ
พอครบสิบเหรียญปุ๊บ
อ๋อต้องล็อกครบสิบเหรียญก่อนด้วย
ใช่พอครบสิบเหรียญปุ๊บ YouTube ก็จะส่ง รหัสลับพิเศษมาให้เป็นจดหมาย
อืม
YouTube แม่งโคตร โคตรอินเตอร์โคตรแบบไฮเทคนะแต่ส่งรหัสลับให้ทางจดหมาย
เออ
ใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์กว่าจะมาจากต่างประเทศมาถึงบ้านหน้าบ้านเรา
<laughs> เออ เออทำไมเป็นจดหมายทำไมไม่ส่งมาทางอีเมลหรือว่าทางอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ไม่ไม่ให้ ไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยเออแสดงว่าเขาแบบความปลอดภัยเขาสูงด้วยนะ
<laughs> ส่งว่าส่งทางจดหมาย
อืม
คอยประมาณสามสัปดาห์ส่งมาแล้วเป็นละเลขสี่ตัว
อืม ครับ
ไม่ได้ซับซ้อนอะไรละแล้วก็ไปกรอก ไปกรอกไปกรอกเสร็จปุ๊บเพื่อยืนทำไมต้องส่งทางจดหมายเพราะยืนยันที่อยู่ว่าที่อยู่นี้คือที่อยู่จริง
อืม อ๋อใช่ไม่ได้แบบแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
อืม ใช่ว่าโอเคถ้าฉันส่งทางจดหมายแล้วแสดงว่าเนี่ยคุณเป็นคนมีที่อยู่นะ
อ่า
ก็ก็ก็ใส่เลขพอใส่เลขปุ๊บก็ได้พอครบสิบเหรียญปุ๊บทีนี้เราก็ถ้าเราขยันทำแล้วสร้างคอนเทนต์สร้างสรรค์ขึ้นมาคนดูเยอะๆมีรายได้ขึ้นมา
อืม
สิบห้าเหรียญยี่สิบเหรียญถามว่าได้เงินไหมไม่ได้ YouTube ไม่ให้
อืมอืม
YouTube จะโอนให้เราก็ต่อเมื่อเราได้หนึ่งร้อยเหรียญ
อืม
หนึ่งร้อยเหรียญก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทเนาะ
สะโพกกระบะอ๋อ
ก็ถึงจะโอนให้เราก็เข้าบัญชีเลยใครมีธนาคารอะไรในประเทศไทยโอนเข้าเลยป๋ามาก
เอออ่า อืมอืม
สิ้นเดือนปุ๊บตัดปั๊บโอนปุ๊บ
อืม
อืม
อันนี้พูดจากประสบการณ์ของการทำช่องแล้วเกิดรายได้มาแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับเออแต่ว่า คนที่ยังทำอยู่อะไรอยู่ก็อ่ะลองดูนะลอง
อืม
ลองลองทำอะไรให้แบบเออคอนเทนต์นี้อาจจะแป๊กอีกคอนเทนต์นี้ก็อาจจะดีอย่างอย่างพวกเราก็
ใช่
พวกเราก็เหมือนกันหลายๆคอนเทนต์บางคอนเทนต์ก็เออใช่
มันก็ไม่ใช่ว่าหวือหวาเนาะแต่เรามั่นใจแหละว่าเราไม่ได้ทำแบบขอไปทีอ่ะเรา
ใช่ คือเนื้อหาเราเนี่ยผมว่าคุยอย่างหลายคนก็ว่าเนื้อหาเราดี
อืม
อ่าเนื้อหาเราดีแล้วก็เป็นประโยชน์
อืม
แล้วเราก็เอามาเล่าแบบเออเราเรามาเล่าขำๆเล่าสนุกแต่มันเป็นสาระนะ
ใช่ ใช่เราก็พยายามแหละแต่ว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับต้น
อืม ครับ
คือผมทำงานเขียนมาตลอดเนี่ยผมเชื่ออย่างว่างานมันต้องแบ่งเป็นสองภาคนะครับ
ครับ อืม
หมายถึงว่างานที่เราสร้างเราสามารถ มันเลี้ยงใจอ่ะมันเลี้ยงใจกับเลี้ยงชีพอ่ะ
อ่าเลี้ยงใจอ่าอ่าอ่า
บางทีไอ้อย่างเนี้ยเราเราอยากเลี้ยงใช่มันก็ต้องไปไปมันก็ต้องคู่กันไปอ่ะ
นะหล่อเลี้ยงอุดมการณ์ <laughs> ใช่ใช่
อ๋อและอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่า เราไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วมันจะปัง
อืม
ใช่ไหมมันต้องใช้เวลาทุกอย่างต้องใช้เวลา
ใช่
คลิปที่บอกว่าคนดูแสนกว่า
เหมือนกว่าใช่
ลงปุ๊บไม่ไม่มีคนดูเลยนะ
โอ้ผ่านไประยะหนึ่งนะ
<laughs> เดือนนึงอ่ะ
ใช่ใช่
กว่าจะคนจะดูแล้วพอดูพอติดปุ๊บ
ใช่
YouTube อ่าพอ
อืม
ให้เห็นเราเห็นความสม่ำเสมอ YouTube ก็จะช่วยดันเราขึ้นไป
ใช่
แนะนำ
อืม
เราเราเปิดช่อง YouTube ใช่ไหมมันก็จะมีช่องแนะนำคลิปซ้าย
อืม โอ้
ทางขวามาถ้าขยันนำ
โอ้
YouTube ก็เห็นเราว่าเราเอ้ยมันใช่
ใช่ใช่ดูความตั้งใจด้วย ยูทูป ก็ดูความตั้งใจไอ้พวกทำเล่นๆทำไปทีอะไรเงี้ยยูทูป
ใช่ใช่ อ่า
ก็คงเสียเวลาที่จะมาสนับสนุน
ใช่ใช่
อืมเข้าใจเลยเข้าใจเลย
เนาะ ประมาณนั้น
นะครับ
ก็
นะเป็นกำลังใจให้
ไหม ใช่
ทุกคนที่ ที่ที่จะทำด้านนี้
ใช่
นะ
งั้นเรายืนยันว่า รายการเราอะไรก็รู้จริง <laughs> ใช่จริงครับ รายได้ YouTube แม้แต่ช่องนี้ยังสร้างไม่ได้เราก็รู้เพราะเราทำเราเห็นใช่
<laughs> ใช่คือ คือช่องเนี้ยเรา
อืม
ทำบนพื้นฐานที่ว่าเราต้องการเอาเรื่องที่มันมีประโยชน์แล้วมาเล่าอะไรเงี้ยเออบางที
อืม ใช่
อาจต้องใช้เวลา
ใช่ใช้เวลา
นะเออเออ
กว่า คือโอเคแหละกว่าจะมีแฟนติด
ใช่
เราไม่ใช่แค่แฟนใช่ก็เริ่มมีแล้ว
ก็เริ่มมีบ้างแล้วอ่าก็ก็เริ่มมีบ้างแล้วอ่า
เราไม่ใช่แค่แฟนติด YouTube แม่งต้องมาติดเราด้วยหมายถึงว่า
ใช่ใช่ใช่
YouTube มันว่าโอ้ไอ้นี่มันจริงใจเว้ย
ใช่ใช่
อืมก็ก็ต้องช่วยมันมีหลายปัจจัยเนาะเพราะฉะนั้น
นะ ครับ
สำคัญที่สุดอย่าท้อ
ครับก็ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนรวมถึงเราสองคนด้วย
เนาะ ใช่ ใช่ใช่ใช่อาจเห็นอาจเห็นเราไปหลายๆที่นั้นเพราะว่าเราบังเอิญมีงานด้วยเราก็ใช้สถานที่เปลี่ยนไปเรื่อยครับ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ส่วนใหญ่เราไปก็อ่าไปหลายๆงานแล้วเราก็มีเวลาเราก็มาทำ
อืม ใช่ อืม
นะครับอืม
งั้นคลิปนี้หาก
ครับ
ใคร เหมือนเดิมเนาะก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ของเราแล้ว
นะอ่า
อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์กันมาบ้างเราจะได้ไปหาเรื่องมาพูดได้ตรงตรงมากขึ้น
ครับ ใช่ใช่ นะเราก็ถือว่าทุกอย่างทุกคลิปเราทำการบ้าน
ใช่
นะอันนี้ข้อมูลเราก็กลั่นกรองแล้ว
ใช่
ที่จะเอามาลงนะครับ ครับวันนี้เราสองคนก็สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีครับ